น้ำมันเหลือน้อยจังเลย น้ำมันเหลือน้อยมากจะพอทอดไหมเนี่ยทุกคน ทอดเกี๊ยว โอ้ ให้มาร์คซื้อน้ำมันให้ก็ซื้อทีละขวดเล็กๆ เดี๋ยวสาจะกลับกล้องให้ดูนะทุกคน ตั้งไว้ทางไหนดีไม่รู้ เพราะว่าแสงมันสะท้อน มาทางนี้ นี่ค่ะ เราจะมาห่อ มาทอดเกี๊ยวกัน ทางนี้เห็น วางใกล้มากไม่ได้นะคะ เดี๋ยวน้ำมันกระเด็นใส่โทรศัพท์เดี๋ยวมันจะไอ้นี่เอา ทอดเกี๊ยวทำเกี๊ยวทอดค่ะทุกคน จะกินได้ไหมทุกคนไข่นกกระทาเวลาเราทอดมันจะแตกไหมคะ ไม่เคยทำนะนี่ครั้งแรก <laughs> ทุกอย่างย่อมมีครั้งแรกเสมอ ครั้งแรกแล้วก็ต้องมีครั้งต่อไป ไข่นกกระทาเอาไว้ที่หลังเราจะทอดฮอทดอกก่อน เอาทอดอีกแผ่นนี้ก่อนอีเวนเขาทำดูสิ เล่นไปลูกชาย จะทำอะไรอีกให้เด็กๆกินข้าว ดูซิมีอะไร เมื่อยด้วยพี่น้อง ไอศครีมเหลือแต่กล่อง มีแต่กล่องเปล่า สวัสดีค่ะ ทักทายสวัสดียามมื้อแลงด้วยจ้าทุกคน เมนูของว่างของเราตอน <laughs> 1 ทุ่มแล้ว สานอนหลับเสร็จแล้วพี่น้องไปรับลูกจากโรงเรียน ไปรับลูกมาจากโรงเรียนแล้ว อากาศมันร้อนเนาะนั่งอยู่โซฟาว่า5 โมง 4 โมงกว่า5 โมงจังสิเฮ็ดว่าซั่น นั่งไปนั่งมาบัดหลับบ่รู้เรื่องเลยค่ะ เปิดไฟก่อน นี่ มาทอดอันนี้ดูค่ะ อันนี้เอเว่นค่ะ โอ้เหลืองน่ากิน ทีนี้เราก็จะเอาฮอทดอกลงไปทอดเลยนะ